สวัสดีครับนะวันนี้นะก็เป็นการรีวิวต้อนรับปีใหม่นะครับกับเจ้า Aldebaran ปี 2022 นี้นะครับ ก็ออกมาปีกว่าแล้วนะ ตอนนี้ผมก็รีวิวต้นปี 2024 นะครับ อาจจะช้านิดนึงนะก็ลังเลอยู่นานครับนะว่าจะซื้อมาดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ได้จัดมาแล้วนะฮะ Aldebaran BFS 2022 นะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะฮะ เปิดมาก็เจอนี่นะฮะ ไดแกรมนะครับ ตัวรอกของเรานะครับ มีน้ำมันเนาะ แล้วก็ใบเบอร์นะฮะ เดี๋ยวดูน้ำมันนะ ตัวนี้เป็น oil นะครับ BFS นะ เอาไว้หยอดลูกปืนโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ใบคู่มือพวกนี้ต้องเก็บไว้นะฮะ เผื่อเราทำล้างรอกแล้วอะไรหายนี่เราจะได้สั่งได้นะ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ มีเบอร์บอกอยู่นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะ ดูเป็นคู่มือนะ <laughs> อ่านไม่ออกนะ แต่ก็มีรูปให้ดูนะครับนะ รายละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ในใบนี้นะครับสำหรับรอก Shimano นะ ในกล่องจะไม่ค่อยมีนะ ตัวนี้ที่ผมสั่งมาเนี่ยเป็นรอบ 7 นะฮะ 7.9 นะครับ มาดูกันนี่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากๆเลยนะ ก็ลังเลอยู่นานครับนั่นนะ เรื่องของรูปทรงนี้ผมบอกเลยว่าตอนออกมาใหม่ๆนี่ใครๆก็ว่าขี้เหร่นะฮะ ตัวผมยังมองว่ามันขี้เหร่เลย นี่นะคลิกเสียงนะ เดี๋ยวลองดูนะเสียงดีครับ เอาไว้ตกตอนปลาลาก นี่นะสวยงามนะครับ รูปทรงนี้บอกเลยว่าเปลี่ยนไปจากปี 2016 เยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ เรื่องของขนาดตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นรอบ7.8 นะ ขอโทษทีนะ ถ้าอาจจะพูดผิด 7.8 นะครับ มันมี 2 รอบนะมี High Gear กับ Extra High Gear นะครับ Extra High Gear ก็จะเป็นรอบ 8.9 นะครับ นี่นะเขาบอกว่ามันจะใส่สาย4 ปอนด์กับ 6 ปอนด์นะ แนะนำมานะครับ อยู่ที่ 45 เมตรนะ6 ปอนด์กับ 8 ปอนด์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ คล้ายกับรุ่นเก่าอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวพระเอกของเรานะ เดี๋ยวลองดูคร่าวๆก่อนนะฮะ สวยนะ พอเราดูประจำดูจนชินตาแล้วเนี่ยมันก็สวยนะครับนั่นนะ รูปทรงนี้บอกเลยว่า ดัดแปลงจาก Aldebaran ปี 2016 ไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ดูเรื่องของสีนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยออกสี เทาเข้มๆนะสวยนะครับผมก็ชอบแนวนี้เลย นะหมุนลื่นครับ smooth แต่ด้วยความที่มันเป็นรอบสูงเนาะ แน่นอนครับมันอาจจะมีเสียงเข้ามาแน่นอน นะ ลองเปรียบกับตัวปี 2015 นะผมไม่มีตัว 2016 นะครับนั่นนะตัวนี้มันจะเป็น โฉมแรกนะฮะหน้าตานะให้ดูเปรียบหน้าตานะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยช่วงหน้านะ ตัวเก่านี่ผมมองว่ามันโฉบเฉี่ยวกว่านะครับหลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันแหละเนาะว่ารูปลักษณ์แบบเก่านี่มันเท่แต่แบบใหม่เนี่ยมันจะดูแบบไฮเทคนิดนึงนะโดยเฉพาะ ฝาข้างแม่เหล็กตรงนี้ ค่อนข้างเฟี้ยวเลยดูนะตัวเก่าจะออกอูมๆนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยออกยาวกว่านะ 2022 นี่ดูทรงเหมือนจะยาวกว่านะครับ นะมองตรงนี้นะอาจจะเห็นชัดเลย นะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้ก็ดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแขนมาเนาะอาจจะดูไม่เท่าไหร่ นี่ฮะดูด้านหน้า เห็นอย่างชัดเจนนะมุมแหลมกับมุมป้านนะ ตัวใหม่มันจะออกป้านๆนิดนึงนะครับแต่ผมชอบนะรู้สึกว่ามัน นี่แหละมันต้องพัฒนานะครับจะเหมือนแบบเก่ามันก็ไม่ได้เนาะ นี่นะ ดูจากด้านบน นะครับ ลักษณะรอกก็น้ำหนักเท่ากันนะครับอยู่ที่130กรัมประมาณนะ ก็เบาครับสิ่งที่ผมต้องการของรอกตัวนี้นี่คือความเบานะ คือตีแล้วมันเพลินนะผมตีตัวเก่าแล้วก็แบบ นี่แหละตีทั้งวันนะมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ จับถนัดมือทั้งคู่เลยนะครับก็น้ำหนักนี่บอกเลยว่าเบาสุดและในค่าย Shimano ตอนนี้ นะก็สวยงามจริงๆนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะให้ดูคลิกเสียงนะครับโอ้ ค่อนข้างหวานเลย นะครับ แป้นกดก็ smooth ดีนะปกติ นะครับ พัสดุตัวนี้นะที่เอามาทำก็มีCI4 นะครับเพิ่มเข้ามาด้วยเนาะเพิ่มความแข็งแกร่งนะอันนี้ก็เป็นปรับหน่วงนะครับย้ายจากด้านล่างมา อยู่ตรงกลางแล้ว แต่แอบปรับยากนิดนึงนะ อันนี้ผมลองหมุนให้ดูนะครับ แอบหมุนแน่นอยู่นะค่อนข้างแน่นเลยอาจจะด้วย รอกใหม่ด้วย เนาะ นะครับ จะชอบมากเลยเสียงแบบ ลั่นๆแบบนี้ นะฮะ ระบบเฟืองนี่ตอนนี้ก็นำมา ใช้เทคโนโลยีนะครับ micro module นะฮะเข้ามาช่วยแล้วตัวก่อนไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาเต็มเลย นะ ใส่เทคโนโลยีตัว เจ้าตัวนี้มา ทำให้หมุนลื่นหมุนเนียนขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูภายในนะครับ เดี๋ยวลองแกะ spool นะนี่ตัวเปิดจะอยู่ด้านข้างนะเปิด Open มานะ ก็ ดันลงนะฮะ เพิ่งเปิดครั้งแรกนะแน่นมากเลย ค่อยๆดึงนะ นี่นะฮะระบบแม่เหล็ก เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สวยเลย แม่เหล็กตัวนี้เนี่ยก็ปรับค่อนข้างละเอียดนะ แล้วก็จะเล็กกว่าตัว 2022 นะฮะก็ได้ ทำการ เปลี่ยนแปลงมานะฮะ นี่นะฮะ ระบบห่วงแม่เหล็ก นะ เคลมว่าตี1กรัมได้นะฮะ เนี่ยมันจะปรับขึ้นปรับลงแบบนี้นะฮะ กับระบบแม่เหล็กนะครับ ก็สวยงาม เนาะ นะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดู spool กันนะครับ spool ตัวนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 29 มิลนะเล็กกว่าตัว 2016 นะฮะน่าจะอยู่ที่ 32 นะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัว ปี 2016 นะฮะอันนี้ก็เป็น วัสดุ ดูราลูมีนนะฮะเบานะครับเบามาก นะตัวนี้แอบเบากว่า Stitch Air ของค่ายไดว่าด้วยนะครับ 6 กรัมนิดๆนะอันนี้ผมไม่ได้ขึ้นชั่งนะ เบามาก นะมีลูกปืนมานะตัวนี้เป็นลูกปืนไมโครนะ เล็กมาก นะครับ ก็เป็นงานเฉพาะเนาะอาจจะเป็นไมโครอยู่แล้วล่ะ นะค่อนข้างเบาเลยนะครับ spool นี่ เสียบไปถูกนะฮะ ก็จะเอามาใช้กับงานผิวน้ำใต้น้ำนะกับเหยื่อเบาๆนะงานปลาช่อนกระสูบนะฮะ ก็เหมาะมากเลยเนาะ ก็ประมาณนี้ นะครับลูกปืนตัวนี้เป็น 10+1 นะฮะนั่นนะ ใส่แล้วปิดคืนที่เดิมนะครับ หมุนลื่นฮะ ตามสไตล์รอกใหม่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า Aldebaran นะหลายคนอาจถามเอ้าผมมีเนี่ยตัวนี้แอร์แล้ว Daiwa Alpha Air TW ทำไมถึงมาใช้ตัวนี้ คือเวลาผมออกหมายนะผมจะตีทั้งวันเนาะแล้วขี่รถไปด้วยเนี่ย ถ้ามันก็มีอาการเมื่อยอยู่เหมือนกันนะ แต่พอผมเคยตีตัวเก่าแล้วผมรู้สึกว่ามันเบาแล้วมันก็ โอเคกว่า ผมก็เลยตัดสินใจเนาะ ด้วยความที่อยากตีเหยื่อให้มันเล็กลงด้วยนะครับ ตัวนี้มันต้องตีดีกว่า Alpha Air อยู่แล้วด้วยราคาที่สูงกว่าด้วย นะ แต่ก็ยังใช้ทั้ง2ตัวนะครับ รอบนี้เอาหมุนขวามาเล่น อันนี้ผมก็จะ เท็กซัส3กรัมขึ้นไปไม่เกิน 5-6 กรัม ตัวนี้ก็จะตีเบาลงหน่อยนะ เอาไว้เก็บ งานปลาป๊อกปลาน้ำน้อยๆนะฮะ ก็เอามาเสริมทับอีก1ตัวนะครับ ก็น้ำหนักนี่ก็แน่นอนว่าอัลฟามันหนักกว่าเนาะ170 กรัมอ่ะ อันนี้130ลงไปก็เยอะเหมือนกัน นะครับกับเจ้า Aldebaran เนาะ ก็เดี๋ยวไปสาธิตการตีให้ดูนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะไปลองตีแบบ ครั้งแรกเนาะจะเป็นอย่างไรเนี่ยชอบมากๆ <laughs> หมุนเล่นทั้งวันเลยนะผมเนี่ย นะครับ ชอบเฉียบเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ
นะครับก็เดี๋ยวมาลอง test นะครับการใช้งานเจ้า Aldebaran 2022 ตัวนี้นะครับ ผมโหลดสายนะฮะ เป็น 0.8 นะครับมาก็เต็มเลยเนาะ จะลองเป็นเหยื่อ ประเภทปลั๊กก่อนนะฮะตัวนี้เป็น D Concept นะฮะ MD 5 กรัมเหยื่อ 5 กรัม นะครับลองทำระยะดูนี่เป็นการตีครั้งแรกเลย ปรับ หน่วงประมาณเบอร์ 4 เบอร์ 5 4 ครึ่งนะครับ ไม่เคยลองเลยว่ามันจะ เป็นอย่างไร เบาๆก่อนนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้าง smooth นะครับ smooth เลยหมายที่2นะฮะ เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกประมาณ 20% ถือว่าออกได้ดีเลยนะครับ โอ้เป็นการตีเหยื่อที่ทำได้ง่ายเลยนะครับ ตัวนี้นะ5 กรัมนะฮะรวมตัวเบ็ดด้วยก็5 กรัมนิดๆยังไม่ได้ใส่สายหน้าไปนะครับ โอ้แล้วนะทำระยะได้แบบ คือตีง่ายครับผมใช้คำว่าตีง่ายมาก นะครับ โอ้น่าสนใจครับ เนี่ย สะบัดเบาๆนะครับ ทำระยะได้ค่อนข้างโอเคนี่ประมาณสัก15 16 17 เมตรได้เลยนะ ต้องบอกว่าทำระยะได้ก็ทั่วไปแหละแต่ว่า ตีง่ายผมใช้คำว่าตีง่ายนะฮะ ไม่ต้องเข็นไม่ต้องออกแรง มากมายนะฮะ โอ้ตีสนุกครับนะ นี่ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยนะครับ ผมใช้แรง 15% ที่ขวดออกไปนะครับ ตีง่ายมากๆเลย คือหน่วงแม่เหล็กมันไม่ต้องใช้แรงอยู่แล้วนะฮะบวกกับ เทคโนโลยีของเจ้าตัวนี้นี่แบบ ทำงานได้ค่อนข้างง่ายนะฮะ ตีง่ายใช้คำว่าตีง่ายนะครับ ประหยัดแรงในการตี ก็ตรงคอนเซปต์กับผมเลยนะที่ว่าขี่มอไซค์ตีทั้งวัน ไปลอง ใช้เหยื่ออื่นดูนะฮะ ลองเป็น D-Contact ดูฮะตัวนี้จะหนักเบากว่าเมื่อกี้หน่อยประมาณ 4.4 นะ 4.5 กรัมประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้ D-Contact นะฮะ สายเคาะกระพง โอ้โห <laughs> ทำงานได้แบบ ผมไม่ได้อวยนะมันตีง่ายมากๆครับนะ 4.5 กรัมนี้สาย 0.8 นะสายหน้าผมไม่ได้ใส่มานะ โอ้ทำระยะได้แบบ สบายอะระยะแบบ 15-20 เมตรนะครับ ออกแรงแบบ ไม่ต้องเยอะเลยครับนะ ใช้คำว่าตีง่ายนะดูนะฮะผมจะเพิ่มแรงประมาณ 20% แล้วกัน เนี่ยครับ โอ้โห นี่ผมปรับมาอยู่ที่เบอร์ 4.5 นะครับ ค่อนไปทางเบอร์ 5ก็เซอร์ไพรส์เลยฮะตีได้ขนาดนี้ นี่เดี๋ยวผมปรับเพิ่มมาเป็นเบอร์ 4 แล้วกัน ผมคิดว่ามันน่าจะลื่นได้อีก ลองตีเบาๆหน่อยนะ โอ้โห <laughs> ต้องใช้คำว่าโอ้โหเลยนะฮะ ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมคิดว่ามันตีง่ายกว่า Alpha Air TW ที่ผมใช้อยู่แน่นอนฮะแน่นอนครับว่า ราคามันต่างกันก็หลายพันอยู่แต่ว่า ถ้าใครเลือก2ตัวนี้อยู่นี้ผมคิดว่า ตัวนี้ตีง่ายกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้ไม่ได้บัฟค่ายเขานะแต่ว่า มันใช้ดีอยู่แล้วครับเจ้า Alpha Air TW เนี่ย แต่ตัวนี้มันทำงานได้แบบเนี่ย นี่ผมปรับอยู่ที่เบอร์ 4นะครับตัวนี้เบอร์ 4ปรับคอนี่คือแบบขยับได้นิดเดียว ต้องใช้คำว่าว้าวนะฮะผมว้าวจริงๆนี่เป็นการมาเทสครั้งแรกนะครับไม่ได้ออกแรงเยอะด้วยนะฮะ มาลองเป็นกบยางบ้างนะครับตัวนี้เป็นกบยาง 2.5 เซนนะ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.6 4.7 กรัมนะฮะ นี่กล้าตีแรงหน่อยเพราะว่ามันไม่ติดนะ อู้20 เมตรสบายครับนะคือคลองที่ผมตีอยู่เนี่ยเป็นคลองประมาณนะครับ30 เมตรได้30 กว่าเกือบ35เลย นะครับดูผมทำระยะนะ เนี่ยโหนี่ออกแรงเยอะไปหน่อย นี่ครับ คือตีง่ายใช้คำว่าตีง่ายนะครับ มันประหยัดแรงของเราได้เยอะเลย นะ เนี่ย นะโหลื่นไป พอใส่แรงไปนี่ <laughs> มีอาการเหมือนกันนะฮะ ลองปรับให้อยู่สัก 4.2 แล้วกันค่อนไปทาง 5 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 4.6 4.7 นะกบยางตัวนี้ เนี่ยนั่นนะตีโคตรง่ายนะ นี่เป็นกบยางนะครับกบยางตัวเล็ก ลืมบอกคันนี้เป็นคัน เวทแม็กซิบนะแจ็คสันบัตตาแม็กซิบเดี๋ยวเปลี่ยนนะฮะเป็นปลายางตัวนี้เป็นปลายางซอมูระนะครับหนักรวมเบ็ดเนี่ยอยู่ประมาณ 3.5 3.6 นะครับ เบาลงมาอีก นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เบาๆก่อน โห นี่ครับ ทำระยะได้แบบ15 เมตรได้หรือ16 เมตรได้ อีกไม้หนึ่งนะฮะ 3.5 3.6 กรัมครับเหยื่อตัวนี้นี่ ผมปรับอยู่ที่เบอร์ 4 นะครับ 4.1 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองลงมาอีกนะว่าจะสามารถทำได้ไหม มาที่ประมาณสัก 3.5 แล้วกัน นะครับ 3 ครึ่ง อาจจะมีฟู่แหละดูแล้ว นั่นไง <laughs> โหเบอร์ 4กำลังดีนะผมมองแล้ว นะแต่มันตีง่ายจริงๆครับ ตีง่ายแบบ ไม่น่าเชื่อเลย ออกแรงไม่ต้องเยอะเลยนะครับ อันนี้ผมยังตีไม่คล่องด้วยนะเพราะว่าเป็นการตีครั้งแรกเลยนะฮะ กลับมาที่4เหมือนเดิม 3.9 3.8 แล้วกัน โอ้ ออกแรงเยอะไม่ได้เลยนะ <laughs> 4เหมือนเดิมดีกว่า ตีง่ายจริงๆครับนะ อีกทีหนึ่งนะฮะเบอร์ 4นะ เนี่ย10 กว่าเมตรได้สบายสบาย ตีง่ายเกิน แต่ออกแรงเยอะก็จะเป็นแบบนี้ฮะ รอก หน่วงแม่เหล็ก คือออกแบบมาให้เราตีง่ายๆเนาะ ไม่ต้องออกแรงนะครับก็ ออกได้สบายๆ เนี่ย โหนะใครที่เล็งแบบ เหยื่อเบาชั่วโมงนี้นะ ค่าย Shimano ตัวนี้นี่บอกเลยว่าสุด ลองมาเป็นกระดี่เหล็กครับนานาตัวนี้ 2.5 กรัมนะครับเล็กลงมาอีกนะฮะ ลองดูนะครับ โอ้โห แต่กระดี่ยางมันพิ้วอยู่แล้วนะ ด้วยมวลของเหยื่อก็เลยทำให้ตีง่าย ตีง่ายจริงครับ ย้ำว่าตีง่ายนะฮะ เดิมๆนี่คือแบบ ไม่ต้องแต่งเลยอะตัวเนี้ย นู่น <laughs> 20 เมตรสบายๆ ตีง่ายจริงๆครับกระดี่เหล็ก 2.5 หัวจิกปลายางนะครับตัวนี้หัวจิกเนี่ยอยู่ที่3กรัมแล้วก็ปลายางอีกก็ประมาณมี4กรัมได้แหละ น่าจะตีง่าย โหสบายครับงานเก็บ กระพงนะกระสูบนะครับ สบายฮะตัวนี้ ก็อาจจะต้อง ฝึกอีกสักพักเลยแหละเพราะว่าไม่เคยใช้เลยครับเนี่ย พิชชิ่งโยนไป ทำได้ง่ายมากๆนะ ด้วยความที่รอกมันค่อนข้างลื่นเลยนะครับ อาจจะต้อง มีฝึกกันสักพักหนึ่งเลย โอ้โห ฉิวมาก นะฮะ ถูกใจวัยรุ่น สายยกแน่นอนครับตัวนี้ กระสูบ หนอนยางกับตัวเบ็ด นะฮะไม่ใส่ตะกั่วดูนะครับ ตัวนี้เป็นริบลอยนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 3.6 3.7 กรัม นี่ครับ หนอนยางอย่างเดียวนะครับ อันนี้ นู่นหาขึ้นผักบุ้งไปเลย อ้าวกินผักบุ้งไปแล้วฮะ เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับกับการมารีวิวเจ้า Aldebaran ปี 2022 ตัวนี้นะครับก็อาจจะต้องไปปรับหาระยะปรับหาเจ้าสเปครอกตัวนี้สักพักหนึ่งมันค่อนข้างลื่นนะครับแล้วก็ตีดีมากๆตีง่ายใช้คำว่าตีง่ายนะครับสำหรับนานาที่เล็งอยู่นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะงานเหยื่อเบา งานเก็บกระพงนะครับ กระสูบปลาช่อนจิ๋วเท็กซัส นะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องนะ JACK REVIEW FISHING ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะพาไปตกปลาหรือรีวิวอะไรติดตามรับชมกันนะคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ